โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม SoulRoZ วันนี้ผมก็จะมาแบบ เป็นบริการให้ SanKung นะ1วันนะทุกคนผมโดนจ้างมานะ กับพี่เปอร์นั่นเองนะ คนละ15 ล้านนะครับ จะเป็นไงก็ไปดูเลยปะ
เอ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ
อ๋อ
อ่า
เอ้ยคุณเปอร์กับคุณโชใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
วันนี้พี่ผมจะมาจ้างคุณแบบคนละ ครั้งที่แล้วผมให้ค่าตัวเท่าไหร่นะ
2-3 ล้านนะครับ
โอเค
เอาคราวนี้ 15 ล้านละกันเงินมันเหลือ
ใช่ใช่
ตกลงครับผมตกลงรับงานครับ
โอเคครับได้
โอเคคุณโชรับใช่ไหมครับ
ได้ครับรับ
ก็คือ วันเนี้ยถ้าผมออกจาก safe zone แล้วแบบใครลุมเนี่ย พวกเองก็จัดการได้เลยเว้ย
ได้เลยครับ
โห
แล้วเอาหัวมันมาให้กูกูจะเอาเลือดมันมาล้างตีน
<laughs> ได้ครับ
ได้ครับได้
ได้
ไอ้ไก่
ครับช่วงนี้ยิ่งคันคันตีนอยู่ครับ
ครับได้ครับ
โอ้โห เอามาดิบริการเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเอา ไม่ดิเอาไม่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 
มึงไม่เห็นเหรอมันเปิดกูแล้วน่ะมึงปล่อยมันล่อกูได้ไงเฮ้ย
เอาไม่ไม่
เอามันดิเอามันดิ
ตายครับตายครับตาย
เออ
โอ้ย
เนี่ยครับลุ
ติดโยครับ
มใครก็ไม่ลุมมาลุม SanKung อะครับก็ บริการกระจ้างมา20 กว่าล้าน
เมื่อกี้บอก15 ล้าน
ที่เมื่อกี้บอก 25 ล้าน
อะไร กูโมจะลืมไปหมดแล้วเย้ย มีใครจะมาอีกหรือเปล่าโอ้ดูดิไม่มีใครกล้ามาเลยเฮ้ยโอ้ไม่คุ้มเลยจ้าง15 ล้านเนี่ย
บอกแล้วไม่มีใครกล้ามีกับกูหรอกอืม
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามันยิงกูอีกกูหักเหลือล้านเดียวอะเอาดิ
ครับได้ครับได้ครับท่าน
มันจะเปิดกูจริงป่ะนี่มึงเช็คดิมันเปิดพีพีเปล่าเช็คดิ
ไอ้นี่ นะครับ
เฮ้ย
มันเปิดเอาแม่งเลยแล้วกัน
เออเอามาดิล่อมาดิล่อมาดิ
เฮ้ยติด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 นะมือโอ้โห
ไอ้ไม่ติดจริงนะ
เฮ้ยมึงทำอะไรอะ มึงทำอะไร SanKung
ไอ้โดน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 
หาย ตาย
โอ้โห
โอ้โห
ดีมาก เฮ้ยหลังมาหลังมาเฮ้ยเอาไอ้ไก่ เอาดิล็อกให้ละล็อกให้ละ อย่าให้ต้องถึงมือกู ไม่อยากให้มือเปื้อนเลือดเลย
ตายครับตายตายตาย
โอเคสวย
ไอโชว์นี่อิ่มเลยไอ้เหี้ย
โอ้มือเปื้อนเลือดเลยอ่ะเอาเช็ดก่อน
อะไรนะ
มาเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับนายท่าน
มือ โอเคเช็ดเช็ดเช็ด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
มึงไปเก็บศพดิทำความสะอาดเออทำความสะอาดตรงเนี้ย
ได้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 ครับ
ทำนะครับทำหมดแล้วครับทำหมดแล้ว
เอาทราบเดี๋ยวครับ
โอเคโอเคอย่าให้เลือดมันตกถึงพื้น
โอเคครับเฮ้ยมีตัวอะไรลอยได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันลอยอยู่นะเอา มันจะมาอีกเอามันมาอีกเอาเฮ้ยเอา
โอ้เฮ้ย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 มันอยากมันอยาก
มันอยากปะทะมันอยากปะทะจัดให้มันดีจัดให้มันดี อุ้ยมังกรป่ะ เออเดินตามตูดกูดีๆเฮ้ยโอ้
เห็นไหมมันไม่กล้ามีกับนายท่านแล้วเนี่ย
มานี่ดิมานี่ดิมาตบมันดิไอ้เนี่ยมันฟาร์มเนี่ยเอามาดิ
โอ้โห
ดิ มึงเล่นมาดิเฮ้ย
ท่านไม่คิดจะสงสารเลยเหรอ
เล่นมาดิ
โอ้โหคนกำลังจะลุ่งๆอยู่เลยโดนปิดชีพซะละ
โอ้เขาไม่เปิด มันไม่เปิดพี
ร้านบอลมันเลย
กูรอตีนแป๊บ
มันคงไม่กล้ามาหรอกครับมันคงไม่กล้ามันไม่
ไอ้พวกขี้ข้าเสือกจริงโอ้โห
โอ้โห
กล้ามันไม่กล้า
โอ้โห
มึงดูดิมันพิมพ์บอกไอ้พวกขี้ข้าเสือกจริง
อ๋อไอ้พวกนี้เหรอ
ขี้ข้าอะไรครับขี้ข้าได้15 ล้านกูก็เอานะครับโทษที
<laughs>
มันเรียกขี้ข้ามันก็เกินไอ้พวกนี้มันเป็น เหมือน นั่นแหละครับขี้ข้าใต้ตีนพี่เองอ่ะอุ๊ย
มันก็แค่กระดาษทิชชู่ที่เปียกน้ำ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มึงดูดิไอ้ขี้ข้า
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มึงไล่เอาดิ
อืมเกินไปว่ะ
หือหนีอย่างหมาเลยนะมึง
โอ้หนีเออหนียังหมาเลยดูดิ
เออ
เมื่อกี้บอกขี้ข้าอันนี้มึงหมาจริงๆเลยว่ะ ไปไหนแล้ววะ
unsub มาละมันรู้
<laughs> โอ้
FC กู
ไม่ว่าสูเลย
ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง subscribe กูดูทรง
ครับ พี่ตันเสียใจเลยอ่ะ
แค่หนึ่ง subscribe ครับ
ไปแล้วหนึ่ง subscribe อย่าให้มันทำอะไรกูได้เฮ้ย
ได้ครับนายท่าน
วิ
ข้างหน้ามีสองตัวครับ12 นาฬิกา
วิ วิ
เอามาเลยไหมครับเอาเฮ้ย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 สกัดดาวรุ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียดผมกูเสียดผมกูให้โอ้โคตรเจ็บเลย
ปัดขวายิงเพื่อหวังผลอืม
โดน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 
อืม
ตายครับ
โอ้โหไม่ได้เลยครับพี่น้องไม่เป็นไร ไอ้นี่มึง
โดนโดนโดน
เอามันดีเนี่ยมันดี
เอาดิเอาดิ
สวย
อืมสวย
นี่ไงเซ
ดูมันจะยิง
ไม่ได้เหรียญ
เซ
ได้หรือเปล่า
เซเซดีเซ
นิสั ยไม่ดีเลยอะไอ้พวกเนี้ยโอ้
ไอเซคุง
ทำไมคือตอนผมโดนลุมไม่มีใครนี่เลยครับพอ จ้างบริการมานิดหน่อยร้องกันทั้งเซิร์ฟไอเวนเอ้ย
จริงครับนายท่าน
เออ
จริงครับจริง
มึงไปยืนข้างๆดิยืนข้างๆดิยืนแบบซ้ายขวาอะไรเงี้ย
ได้ครับ
โอ้ฮาคิ
ข้างไข่ข้างซ้ายกับข้างขวามันมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเย็นแม่
กำลังแอคเลย
โอ้ย
ทั้งสามเลยเฮ้ย
โอ้โห
เปิดแล้วหนีมึงอีกแล้ว
ภาพไม่เท่เลยเมื่อกี้เนี้ยกำลังยิ้มเลย
โอ้มันเปิดแล้วหนีโอ้โหแม่ง
เพื่ออะไรเนี่ยทำเพื่ออะไร
เออเออเพื่ออะไรอ่ะฮะฮะคือเพื่ออะไรอ่ะมาแบบมาสะกิด
อะไรอ่ะ
ไข่เสือแล้วก็ไป
มังกรโง่ๆมึงอ่ะอย่ามาใกล้กูนะ
เอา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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามันดิเอามันดิ
เอาเอา
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ตายตาย
โอ้โหไม่เหลือซากเอ้ยทำความสะอาดให้ครับ
โอ้ โอเคดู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 เออดูเออ
สวยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้นี่แหละนี่แหละเฮ้ย
เอาเฮ้ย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 
เฮ้ย
อย่าให้ดาบกูต้องเปื้อนเลือดเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ครับผมจัดการ
เออ
ตายแล้วครับไอ้มังกรอีก
ให้แล้วครับ
เอ้ยเอา
ไอ้มังกรครับไอ้มังกรล็อกให้แล้วล็อกให้แล้วเอาดิเอาดิ
เอามันดิเอามันดิ
เฮ้ย
โดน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 
มึง
เออเออ
นี่
เอ้ย
ไอ้ดาบใช้ดาบให้หน่อยเฮ้ยใช้ดาบให้หน่อยดาบเปื้อนเลือดดาบเปื้อนเลือดเช็ดเช็ด
ครับครับได้ครับได้ครับเช
ได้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 ครับ
เช็ดเออเออเออเลีย
เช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 
นี่ครับผมล้าง
ด้วยเลียด้วยเลีย
เชเชเช
ให้ครับ
เลียเลียโอเคโอเค
เดี๋ยวโอ้โหเสียเลยเหรอเกินไปคุ้มคุ้มไม่เป็นไรครับคุ้มครับนายท่าน
โอ้ย
จบคลิปนี้โอนจริงนะครับ
เออจริงครับ15 ล้านครับ15 ล้าน
โอเคครับ
15 บาทยังไม่คืนเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้15 ล้านละ
ครับ
โอเคเอ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
มันไม่เห็นครับ
ไม่เข็ดไม่เข็ดไอ้พวกนี้มันไม่เข็ด
ผมว่าต้องเอา เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง
โอ้มันไม่เปิด PVP มันโง่หรือมันโง่เนี่ย
เฮ้ยเอามันดิเขาดาบกูเปื้อนเลือดเลยเอา เบงดูแลไม่ดีเลย พี่มึงจะตายหายแล้วไปไหนกันหมดไว้พวกนี้แม่งเอ้ย
ก็มันตัวไหนวะเนี่ย ตัวไหนวะ
โอ้ดูดิดูดิโอ้โหมาตาม
โอ้โหลุมเป็นหมาเลยเนี่ย
ท่านเนี่ยตามท่านมาตามท่าน
จ้างตั้ง15 ล้านนะครับไม่ได้จ้าง1,500ดูแลดีๆหน่อยเฮ้ย
ครับได้ครับท่าน
ครับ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 
เอาท่านวิ่งไปไหน
มึงดูแลยังไงเนี่ยกูวิ่งอ้อมแมปไปเนี่ยมึงดูกูยังไงเนี่ยเฮ้ย
วิ่งไปหาท่านก่อน
ปกป้องดีๆดิ เอามันเอามันเอามันเออสวยเอามันดิ
ครับ ทันเอาดิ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 เอาลุม
โหโอ้โห
ไอ้นี่
เอ้ยกูจะตายเออแม่ง
ตายยังครับยัง
ตายไหม
ยังครับยังครับ
โอเคครับโอเค
ดี
มาผสมพยาบาลกูตายแน่ชัวร์มันแปลงเป็นมังกรแล้วไอ้สัส
นี่ครับแปลงเป็นมังกรแล้วครับกิ้งกือ
ถอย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 ครับ
บินได้กิ้งกือบินได้
โอ้ยเอาไปแล้วครับตัวใครตัวมันครับ
ท่านอย่าตายนะเดี๋ยวผมโดนหักเงิน
ไปแล้วครับ โอเค
ท่านห้ามตาย
ไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายแล้วโอ้โหโอ้โหเฮีย skill
โชว์ลงมาก่อนไอ้โชว์
ไม่ตายครับไม่ตายง่ายๆหรอกมังกรโง่ๆแบบนี้ผมไม่ตายหรอก
ดีตาย มันเยอะจังวะ
อุ้ยไม่โดนเลยเหรอฮาคิมึงเก่งจังวะ
เยอะเยอะเกินอื้อหือ
โอ้คิดว่ามังกรแล้วเฟี้ยวเหรอวะ
มึงกลับล้างเมื่อไหร่มึงรู้เรื่อง
มึงกลับร่างเมื่อไหร่นี่มึงรู้เรื่องเลยนะ
เอ้ยมีตัวนึงอะครับมีไก่วิ่งไปหา
มีตัวมาหากูเฮ้ยมีตัวมาหากูเฮ้ย
มีไก่วิ่ง
มีขี้ข้าวิ่งมาหากู
จัดการจัดการ จัดให้เด็กมันดูจัดให้เด็กมันดู เฮ้ย
เอา
เอ้า
เอา
โดนไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้
โอ้โห
โอ้โห
นี่กูเป็นพวกมึงเป็นบริการจริงเหรอเลือดกูเยอะเยอะกว่าพวกมึงเนี่ยแบบรถแบบพวบเลยอะไอ้เหี้ย
<laughs> มันเล็งแต่นายท่านเนี่ยครับมันไม่ได้เล็งพวก
เออจริง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โหไม่เงยไม่ล็อกไม่โดนเลย
ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนก่อนนะครับนายท่าน
เอาตัวนี้ดีกว่าครับเอาตัวนี้ดีกว่า
เอามาดิมันจะตายแล้วมังกรจะตายแล้วมังกรจะตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าให้ดาบกูต้องเปื้อนเลือดโอ้ ต้อง
ตาย
นะครับท่านโอ้โห
ให้เดินตลอดเลย
หนึ่งครับตายหนึ่ง
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
อ๋อ กูหนีไปโคตรเร็วเฮีย
โอ้โหยังไม่จบยัง
ตายแล้ว
ตาย
ไม่จบ
สวย
แล้วครับหนึ่งคิวครับ
ตายไปดีแม่งเก็บซากเก็บซากเก็บ
เก็บซาก
ดูศพดูศพมันดูศพมันเออ มึงว่าปฐมพยาบาลกูก่อนกูก่อน
<laughs> กูก่อย
มัน
เก็บได้ครับนายท่าน
เอา
อุ้ย
เอาเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โหกำลัง
อุ้ย
โอ้
ปฐมพยาบาลไอ้นี่
กูได้อีกแล้วหนึ่งแผล
ได้อีกแล้วเพิ่งรักษาไปเมื่อกี้นี้
โอ้โหไม่
เพิ่งแง
แล้ว
ดู
ะ
มันเปิดแล้วก็หนี
ไอ้เยินดูมันนี่ดิ
ไม่ไหวเลย
อันนี้มันเป็นมวยมันเป็นเชิงมันเป็น
ใครจะไปอ่ะ
ไอ้นี่มี
เชิง
ใกล้วะ
ท่านมีไก่ครับมีไก่วิ่งไปหา
เฮ้ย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 ไอ้ลีโอมึงต้องเท่ว่ะชื่อมึงอะ
เฮ้ยเอา มึงเปิดผิดตัวละผิดคนละ
ไอ้ผิดคนดิเฮ้ยโอ้ยเฮียนี่
<laughs>
หักเหลือ300ครับ
โอ้โหโอ้โหลงน้ำแล้วลงน้ำ
โอ้ลงน้ำแล้วลงน้ำอู้มังกรไปไหน ไอ้นี่ยังไม่จบมังกรน้ำตาลเลยถ้ากูมังกรดำมันมึงจบเลยเนี่ย
ก้อนน้ำตาล
เอ้ยเอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
ผมกำลังช่วยอยู่ครับท่าน
ช่วยอยู่ครับท่านช่วยอยู่ครับท่าน
เราปล่อยให้มันบินไปดีกว่าครับปล่อยให้มันเป็นนกไป
ชีวิตมันก็นกๆแบบนี้แหละมันอะ
ใช่ครับเหมือนท่านเลยอะ
สมควรละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
อะไรนะผมขอโทษครับจะทำอย่างนี้
โอ้โหโดนทั้งนกโดนทั้งไฟ ชีวิตกู
บริการกูไม่ได้เรื่องเลย
เอาดิทำไมไม่เอาอ่ะ
บริการปิงครับขอโทษที
เฮ้ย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 
ไอ้ โดนโดนเอาดิเอาดิ
ดูโดนเหี้ยอะไรกูนี่โดนดูด
ตาย
เอา ท่านใจเย็นท่านอย่าเพิ่งตายโอ้โหท่านวิ่ง
เฮ้ยโดนแสงท่านโดนแสงหิวแสงไหมครับท่าน <laughs> นี่ครับหิวแสงนัก
ท่านโดน
โดนแล้ว โอ้ยเฮียโคตรปิง
สวย
ปิงปิงปิง
เฮ้ย ยังไม่จบ
ยังไม่จบโดนดูโดนโดนโอ้โห
โดน
โอ้ ไอ้มังคือไม้มังคืออยู่ไหนวะไอ้มังคืออยู่ไหนวะ
ตายแล้วครับ ตายแล้วครับ
ใช่เหรอมังคือตายเหรอ
ตายหมดแล้วครับผมทำความสะอาดไว้หมดแล้ว
ใช่ผมปิดชีพไปนี่
เนี่ยครับบริการพี่ก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ครับท่าน
มึง SanKung พ่อมึงอะ ปัญญาอ่อน SanKung จะตายแล้วหนีสมเพชโอ้
<laughs>
คือเอาตรงผมไม่ต้องลงมือเองอะครับเพราะมีแบบ
เดี๋ยวท่าน
เนี่ย มีเด็กเด็กข้างไข่อะครับง่ายๆบริการของพี่เอง เอาไม่เอาก็เล่นมาเลยเล่นมาเลยมันมาใกล้มันมาอัดมาใกล้อะ
เล่นมันเลยครับเล่นมันเลยตั้ง 5M เนี่ย
มันมาแย่งออกซิเจนอะ
ตั้ง 5M
มาแยกออกซิเจนได้ครับท่าน
เอามาดิให้โอ้ไม่ได้เรื่องเลยพวกมึงโอ้ถึงมือกูตลอด เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอา
อ๋ออ๋อ
มันมีพลสไนซุ่มยิงกูไอ้เหี้ยพลสไนพลสไน
ตอนไหน
เฮ้ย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 
ไปโดนดูด
อุ้ย
เฮ้ยเอา
เอาช่วยนี่ไง
ท่าน
มึงดูแลนายท่านของมึงดีๆหน่อยเฮ้ยโอ้
ท่าน นี่ไงท่านหิวแสงมาไหมอ่ะ
นะครับได้ครับ ท่านหิวแสงเลย
เอากูโดนอีกแล้ว
โอ้ยปิง
กูโดนตลอด
ไม่เห็นตัวเลยมันอยู่ไหนวะข้างบนอีกทีนึง
ท่านนี่ดูหิวมากเลยนะเนี่ย
หิวแสง
บักลีโอมึงมานี่
นีโคครับนีโค
ท่านมันจะตายแล้วท่าน
ตาย
เออสวยครับ
เฮ้ย ฮันนี่ชอบเล่นเครื่องแบบ
โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้สึก
หิวแสงไงหิวแสง
เออ
ยิงใครไม่โดนเลยวะ
มันพิมพ์ได้อีกแน่นอนเลย
<laughs> รออะไรล่ะ
หัวเราะเอาเฮ้ยหัวเราะเอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหโพเอ้ยโพโพ
โห โหทำไมล็อกมันไม่โดนวะ
ผม ผมอะไรวะผมยังรัก SanKung อยู่เขาไม่รักมึงหรอกไอ้โง่
<laughs> อืมโอ้
มันพูดไม่จริงมันพูดไม่จริงกูรักทุกคนกูรักทุกคนให้มันพูดเท็จมันพูดเท็จมันใส่ร้ายกูใส่ร้ายกู
ครับ ท่านคงรักทุกคน
ใช่ครับ
ท่านรัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทุกคนผมจำได้ว่าท่านรักทุกคนโอ้โหไม่โดนได้ไงวะแม่งเอ้ยโคตรปิง
ใช่ครับปิงจริงปิงมากปิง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 มากเลยเฮ้ยโดน
เอาโดนเฉย
ตาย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 โอ้โห
คือลาช็อตได้
คุณได้ค่าหัวเยอะ
บอกละอย่ามาแย่งออกซิเจนกูตายห่าไปซะ
ตั้งแต่กูเล่นมาได้2ตัวไม่เป็นไรผมให้นายท่านหมดแล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะใครยิงอะไรสกูเมื่อกี้นี่เอ้า
ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้หมอนี่หรือเปล่ามันห้าวเนาะ
ตายไปซะเป็นแค่แบบลูกกระจอกชั้นต่ำก็อย่ามาเทียบชั้นก็ได้ปะ
เนี่ยมันยืนมาเลี้ยงตัวให้แล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย
มันเลี้ยงตัวให้แล้ว
ทำดิเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พึ่งอย่าพึ่ง
เอาไปแบบเป็นมิตรมายืนประกบข้างกูดิยืนประกบข้างกู
ได้ครับได้ครับ
เดินไปพร้อมกันนะ3 2 1ทีมอะไรของมันนะ เซิร์ฟนี้มีคนดังอะไรครับเอ้ยเอาดาบกูเปื้อนเลือดมันเอาฆ่ามันดิ
โอ้
โอ้
ย
โอ้โอ้เราจะเปื้อนเลือดมันแล้วเนี่ย
เราจะเพื่อเรื่องมันแล้ว ทำไมรู้สึกมันมารีนเยอะขึ้นวะเนี่ย
เฮ้ยมันมาแย่งออกซิเจนกูเต็มเลยมึงฆ่ามันให้หมดดิเฮ้ย เก็บให้หมดเลยพวกมึงสองคนอ่ะ
หลังออก
เออ
เดี๋ยว
ล้างของมันให้หมดเลย
เดี๋ยว
เอาละท่านวิ่งไปไหนล่ะ
เดี๋ยว
กูไม่อยู่ละ
เอาท่าน อย่าหนีดิท่านอย่าหนีดิ
มึงรอมันเลยเก็บให้หมดเผ่าพันธุ์เลย
งั้นเอาไว้นี่งั้นเอาไว้นี่
ขอ
ตายครับ
ว้าวสุดยอดไปเลยครับมันไม่เปิดเสียฟรีและ skill
ไอ้นี่พอละไอ้นี่มันตายเยอะไรเนี่ยเก็บมันไว้เก็บไว้
อะไรวะ
มันแย่งออกซิเจนท่านนะครับ
นัวเนีย
มันเดียเลยอ่ะ
เนี่ย
ผลเกิดให้เบอร์ไปเก็บผลมาให้กู
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
ไปซะไอ้ลูกกระจอก
ไม่มี game pass ครับ
ไม่มีเกมหาครับช่วงนี้จน
โอ้โหไอ้ลูกกระจอกกูจดจริง EP ที่แล้วให้ไปตั้ง เท่าไหร่กี่ล้านนะ
5 บาท
ท่านบอกลดเหลือ5 บาท
500
ใช่ท่านบอกลดเหลือ500
เอาเลยท่านท่านเอาดิ สวยผมได้ครับท่าน
ไหวเก็บให้หมดเก็บให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือ
สุขสบายไหมครับท่าน
สวย
สวย ใครเปิดอีกใครเปิดอีก
ไหน ใครกล้ามี
ไอ้นี่เปิดนี่เปิดนี่เปิด
ทำไมกด skill ไม่ติดวะ
หนีมันหนี
เพื่อวะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเก็บผลก่อนตามมาโทษลูกกระจอก
ได้ครับ
ครับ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 
ไหล
ครับ อืม
มึงดูไว้มีใครตามหลังหรือเปล่าใครมาก็เก็บมาเลย
มีครับมีคนตามมาครับมีคนตามมา 9 ล้านตามมา
มีครับมี
เก็บมันเก็บมันมันจะมาแย่งออกซิเจนกูมันจะมาแย่งผลกู
ครับ9 ล้านตามมา 9 ล้านตามมาครับผมไม่กล้าสู้ครับ
โอ้โหตามมาตั้ง5 ล้านโอ้โหเบ้
ไม่กล้าสู้ครับเพราะมันไม่เปิด PVP
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่กล้ามันไม่กล้าไงมันกลัว
ใช่ครับ
มันไก่มันไก่
กลัวแค่นี้ก็กลัวอะไรวะ
ท่านครับมันบินตามมาแล้วครับท่าน
มันเก็บมันดีให้โอ้เท่านี้ยังต้องให้บอกแล้วมีสมองมันดีให้ไก่
มัน ไม่เปิด PVP ครับ
มันไม่เปิด PVP ครับท่าน
อ๋อ
หาผลเจอยังครับท่านโอ้โหทำไม
ยังมันอยู่ไกลเกิน
โหทำไมมันไกลจังครับท่าน
โคตรไกล
ก็มันผิดที่พวกมึงเว้ยคือพวกมึงไม่มี game pass ไงถ้าพวกมึงมีบัตรนี้กูก็อยู่เฉยๆสบายแล้ว
ก็ท่านลดเงินเดือนผมตอนนั้นในที่ท่านจ้างมา
ใช่
อ๋อ
แล้วผมทำผิดพลาดท่านก็เลยลดเงินผม
คราวนี้ถ้าทำถูกใจพี่ให้เลย15 ล้าน
โอเคครับท่าน
โอนมาจริงนะครับจบงานนี้อุ้ยตกน้ำ
อ้ออ้ออ้อบริการต้องมา
จบงานนี้พวกมึงรวย
จริง แล้วท่านจะมาจ้างผมอีกไหมเนี่ย
น่าจะไม่ได้จ้างเราไปอีก30 ปีเพราะจน
โอเคครับท่าน
ตังค์หมด
อ๋อ อันนั้นคือเงินเดือน
ไหนว่าเงินเหลือไงครับท่าน15 ล้าน
เดี๋ยวอดครับ
5 ล้านอะ <laughs> แล้ว
แล้วผลมันเกิดตรงไหนวะเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยมันเหมือนจะเปิด
เกิดผลเกิดในปราสาทเหรอวะ
ไอ้9 ล้านนี่
ที่อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมสู้เอง
ทุกคนอะไรครับ
ผลลุมผลลุมผลลุม
โอ้ย
ผลโอเปโอเปโอเปขายได้กี่บาทนะในเรื่องขายได้กี่บาทนะ
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
ขายได้ประมาณเท่าไหร่วะ
30 ล้าน30 ล้านกูมีเงินมาจ่ายค่าตัวพวกมึงแล้วเฮ้ยปกป้องกูดี
แต่ในเกมมันขายได้แค่30 บาทนะท่าน
อ่ะพวกมึงก็เอาคนละ15
โอเคครับ
คน
ปกป้องคุยดีเฮ้ย
ไป
นะครับท่าน
อย่า
นึงครับผม
ผมกำลัง
ให้เจ้าทะเลแดกกู
กำ ลังสู้กับ 9 ล้านอยู่ครับมันจะตายแล้วครับท่าน
อืม
เออดีดีทำดีมากทำดีมาก
ไอโชว์อยู่คนเดียวนะ
เอามันให้ตายแล้วเอาเลือดหัวมันมาให้กู กูจะกิน
สู้ได้ครับท่านไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หิวเลือด
มันหนีแล้วครับ
นายท่านนี่อยากกับปีศาจ
เดี๋ยวสู้เองครับเดี๋ยวสู้เอง
เอาเลือดเท้ามันมาให้เปอร์ดื่ม
โอ้
มันไปไหนแล้ววะ
มันสกปรกครับท่านผมไม่กินหรอก
แล้วไอ้โชว์ก็ปาดอัณฑะแล้วก็ดูดไข่มันซะอุ้ย
<laughs> พูดคำจา
เอาให้มึงพูดดีๆเดี๋ยว
อ๋อขอโทษครับท่านได้ครับ
เป็นแค่
<laughs>
เป็นแค่ขี้ข้า
ขอโทษครับท่าน
คือที่คนนั้นพิมพ์ไปพวกขี้ข้าขี้เสือก
ทุกท่านครับท่าน 9 ล้านตายแล้วครับท่าน9ล้านตายแล้ว
ทำแรง เอาหัวมาโชว์กูไม่เชื่อ
นี่ครับมันไปเกิดใหม่ที่บาร์แล้วครับเชื่อผมดิ
ที่บาร์
ฮะ เฮ้ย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 
<laughs> เอาไปให้หิวแสงหิวแสง
เอาผลไปเอาผลไปเรามาดีเรามาดีเอาผลไป
อืม
มันอยู่ไหนอะ
อืม
เออนั่นดิมันอยู่ไหนวะ
มันมีกี่ตัวก่อน
เอาพวกนี้ก่อนเลยเนี่ย
เอานี่เอานี่ไอ้ไก่นี่ไอ้ไก่นี่
โอ้โหมันโดนฆ่าหลายรอบแล้วนะสงสารวะตายแล้ว
เออสวย
ไม่ไม่ไม่เราเป็น
มันสมควรตาย
ไม่
บริการ
เลยเออมันสมควรตายเลย
ต้องไม่สงสารมันดิ
เออเราไม่มีความปราณีดิ
มันมาเปิดนี่หว่า
เราไม่มีความปราณี
อยู่ดีไม่ว่าดีมาเปิดคนอื่น นี่ไงโดน
มามึงพูดใส่ตัวเองก็เปล่ามาเปิดคนอื่นอะ
<laughs>
อันนี้มันเล่นบาร์กี้
ตาย
มึงยิ่งไม่สมควรมีชีวิตรอดเลยตายไปซะเก็บศพครับดูด
เอาความสะอาดพื้น
มึงมาเช็ด ดาบที่เลือดเออมาเช็ดเลือดที่ดาบกูดิ
ได้ครับได้ครับท่านเดี๋ยวผมดูให้
เลือดเนี่ยเออดูดดูดเออ ทำดีทำดีเออ
สวยครับ
มีอีกกระเป๋ามีอีกกระเป๋า
นี่ครับ
อืม
มีไม่ว่า
ไม่มีใครกล้ามีกับท่านแล้วเนี่ยเอาคนนี้เหรอเอาเลีย
อุ้ยม ไอ้นี่มัน9 ล้านครับท่านเอาเลยเอาเลยลุม ตาย9 ล้านตาย
สวย
ไอ้รัดกู
สวย
ไม่ใช่ผมครับท่าน
ไอ้โชว์
ผมครับ
<laughs>
กูจ่ายมึง25 บาทพอ
<laughs>
ละเล่นละเล่นละเล่น เฮ้ยมันมาแย่งออกซิเจนกูอะเอา
เอามัน
มันไม่เปิด PVP ครับมันไม่เปิด PVP
อ๋อเปิด
ตัว
PVP ก็ไม่เปิดมันมาแย่งออกซิเจนกูไอเวนเอ้ย
ตัว อืม
โอเคพอแล้วพอแล้วมายืนให้คนดูแบบเห็นหนังหน้าพวกมึงหน่อยดิแบบหนังหน้าคนเลวอะไรเงี้ยไล่ฆ่าคนอื่นไปทั่วอุ้ย
ได้ครับ หน้าคนหล่อต่างหากครับให้พูดใหม่
เนี่ยครับน่ารักจังเลย ดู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 
อุ้ยไอไก่นี่มาจากไหน1-1เฮ้ยไม่จำเป็นต้องหนึ่งครับไม่จำเป็นต้อง1-1ครับโทษที
ไหนเอาหาย
เข้า safe zone เข้า safe zone เข้า safe zone
เข้า safe zone เข้า safe zone
เราต้องเข้า safe
เดี๋ยวจบคลิปนี้พี่จะโอนนะพี่จะโอน
ได้ครับท่าน
นะครับนะครับ
เอาเป็นว่าไม่บิดครับไม่บิดเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืม
จะบิด กดไลค์
กดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับเพราะว่าพี่ก็คือเอาเงินเก็บทั้งหมดที่พี่มีครับ30 ล้านเพื่อมาจ้างไอ้พวกเนี้ยคนละ15 ล้านเพื่อมาแบบ มาปกป้องพี่อะครับเอาตรงพี่ไม่ต้องจ้างก็ได้นะเว้ยแต่พี่แบบขี้เกียจไงไม่อยากให้ดาบเปื้อนเลือดอะครับก็เลย เสียสละเอาเงินนี้ไปจ้างพวกนี้นะครับแล้วก็จบคลิปพี่จะโอนไปนะครับ และคนที่มาช่วยพี่วันนี้ก็คือ เปอร์คุงนะครับกับ SoulRoZ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่
โอเคแล้วก่อนที่ผมจะไปวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า กูไม่จ่าย
โอ้โหดูดิโคตรบิดแม่ง
โอ้โห ดูดิแม่งดูค่าแม่งไง
เดี๋ยวก็จริงเดี๋ยวก็จริง